ไปไต้หวันยังไงให้ได้เงินฟรี 5,000 พูดแล้วฉันยังดีใจอยู่เลยที่สำคัญทริปนี้ก็เป็นทริปเน้นกินเหมือนเดิมค่ะ
อุ๊ย แล้ว สายการบินที่เรานั่งไปนะคะ ก็จะเป็นสายการบินเวียดเจ็ตแอร์
เราซื้อตั๋วแบบที่เช็คอินในช่องพิเศษได้แล้วก็ได้น้ำหนักกระเป๋า 20 กิโลกระซิบนะคะ
แอบ
ตอนที่เรากดราคาดีมาก
ไปค่ะไปขี่เครื่องบินกัน
บินครั้งนี้จะเป็นการนั่งเครื่องบินยาวนานที่สุดตั้งแต่เราเคยนั่งมา 3 ชั่วโมงเกือบ
สับ
4 ชั่วโมงเลยอะวิธีการแก้ของเราให้ไม่นั่งเหงาหงอยบนเครื่องบินก็คือสั่งอาหารมากินค่ะนี่เราบินตอนเช้านะคะ
วิ อันนี้
มีความง่วงนิดนึงก็เลยขอสั่งชากับกาแฟมากินก่อนนี่ค่ะจะให้ดูวิวตอนที่ฉันนั่งกินดีไม่ไหวแบบว่ามาเที่ยวคาเฟ่บนฟ้าส่วนของอาหารนะคะ
มัน อารมณ์ ใน
เราก็สั่งกันมาคนละอย่างขำตรงที่แต่ละคนก็คือสั่งอาหารมาต่างกันมากลาซานญ่าคนนึงบะหมี่ไก่คนนึงแกงเขียวหวานนานาชาติสุดๆรสชาตินะคะ
ฉัน คนหนึ่ง แล้ว
ก็คืออร่อยเลยนอกจากเราจะสั่งอาหารมากินแล้วเราก็มีของหวานด้วย
นั่น คนสดๆอย่างเราก็ต้องสั่งขนมปังนมสดของ After You มากินด้วยสิคะ
พออิ่มนะคะ เราก็นั่งทำงานแป๊บเดียวเอ้าถึงแล้วเครื่องผ่านตมเอากระเป๋าเสร็จเราก็รีบมาที่นี่เลยตรงเนี้ยแหละที่ทำให้เราได้รู้ว่าจะได้เงินฟรี
ลง ค่ะ
5,000 หรือเปล่าก่อนมานะคะ
คือ
เราไปลงทะเบียนลุ้นรับ lucky draw ของไต้หวันไว้ถึงเราก็รีบมาเช็คกันเลยค่ะว่าได้หรือเปล่าแล้วก็มีคนโชคดีพี่อังได้ก็ได้มาเลยเงิน
พอมาถึง และ ค่ะ
5,000 ดอลลาร์ไต้หวันจะได้มาในรูปแบบการ์ดแบบนี้นะต่อมาค่ะ
ก็จะ ค่ะ
เราก็มาซื้อซิมแล้วก็เข้าเมืองกันเลย อันนี้เราเข้าเมืองด้วยการนั่งรถไฟฟ้ากันนะนั่งนานอยู่นะประมาณ 45 นาที ที่เรามาครั้งนี้นะคะ
ที
เราพักที่ซีเหมินติ้งโรงแรมชื่อว่าโฮเทลภูริห้องก็คือโอเคเลยราคาก็ดี
โรง ค่ะ ห้องนี้นอนได้3คนนะคะใครอยากให้รีวิวโรงแรมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ
เช็คอินเก็บของเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเดินเล่นเดินกินกันที่ซีเหมินติ้งกันที่กันร้านแรกร้านดังกันเลยค่ะบะหมี่อาจงคือน้ำซุปของเขาจะมีความหนืดๆคล้ายกระเพาะปลา
มาที่ คือ ร้านนี้คนต่อคิวเยอะมากก็ยืนรอไปค่ะดูกระบวยตักคนขายใส่ก๋วยเตี๋ยวเพลิน
เรา ส่วนรสชาติซุปอะมันจะมีกลิ่นหอมของแบบปลาแห้งตัวเส้นพี่อังบอกว่าเหมือนทาโร่เลย
ๆแต่ ก็อร่อยดีค่ะ
แล้วเราก็เดินมาเจอร้านนี้เห็นแปลกใหม่ก็เลยขอลองหน่อย
รูปร่างน้องก็คือเหมือนฮอทดอกเลย
แต่เปลี่ยนจากขนมปังมาเป็นข้าวเหนียวตัวท็อปปิ้งรอบๆก็จะเป็นผักดองอร่อยเลยนะคะเราชอบราคาก็ประมาณ
ค่ะ อันนี้
80 บาทร้านน้ำร้านชาที่นี่เยอะมาก
แล้ว
เห็นร้านนี้คนมุงๆก็เลยขอลองหน่อยค่ะกลับโรงแรมนะคะ
ก่อนจะ
เราก็เลยขอไปซื้อของตุนขึ้นห้องซะหน่อยเราก็ไปหยอดตู้กดก๋วยเตี๋ยวมาด้วยก็แวะแฟมิลี่มาซื้อน้ำซื้อของกินกรุบกริบนี่คือก๋วยเตี๋ยวที่เราซื้อมานะคะแล้วทุกคนดูถุงดิ
อันนี้ แล้ว อันนี้ เป็นการมัดแกงแบบใหม่แบบสับ
เขาก็จะแยกเส้นแยกน้ำแยกถั่วมาให้นะ คือเราชอบเส้นอันนี้มากเหนียวหนึบได้ใจซุปก็จะมีความเผ็ดๆเปรี้ยวๆนี่สปาเกตตี้ของพี่อังค่ะซื้อมาจากในแฟมิลี่มาเยอะเลยนะประมาณ
คะ น้ำ อัน ให้
80 กว่าบาทที่เนี้ยมีน้ำน่ากินเยอะมากแล้วก็เลยขอซื้อมาลองซื้อมาจะเป็นน้ำมะนาวเกลือกับส้มเสาวรสส่วนใหญ่น้ำที่เนี่ยอร่อยหมดเลยนะไส้กรอกอันนี้คือดีมากติดใจเลย
แล้ว ที่เรา ส่วน
จะเป็นไส้กรอกย่างค่ะ
จะเป็น
แล้วก็คลุกมาด้วยพริกสดกับกระเทียมนี่แค่วันแรกนะเนี่ยมาถึงก็กินกันสะบัดเลยค่ะต่อไปเราจะไปกินอะไรกันฝากติดตามทริปตะลุยกินไต้หวันของพวกเราด้วยนะคะ
อัน วัน กัน
แล้วเจอกัน EP 2 ค่ะ